เอา เอเจก๊อปปี้ กิฟ ออฟ บักทัด อันนี้บักเอ็ก อันนั้นม้วนตัวย
เอเจก๊อปปี้กิฟต์ออฟบักทัด
อีแตงโม
อีกวยคำ
ฟัง
เคยมั้ย
มีตาลซอส เอก เอ็ม สุ มาอะไรคนสวยดอยมาที่นี่
จอร์จชูวิทย์
มาที่นี่ชนแก้ว
จอร์จชูวิทย์
อ๋อชนแก้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งชนแก้ว
เขาเคยเป็นจอร์จชูวิทย์
อ๋อชนแก้ว
มาที่นี่แตงโม
ชนแก้วชนแก้วเดี๋ยว
โกยคำหน่อยโกยคำหน่อย
Thank you thank you
งานเลี้ยงเครื่องกลงานเลี้ยงเครื่องกล
อ่า
บัตรที่นี่